สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่เขามารับชมนะคะ สวัสดียามมื้อแลงคือเก่าค่ะพี่น้อง อย่าฝ่าเบื่อกันเด้อค่ะ กดเขามาเบิ่งกันหลายเฮ็ดแต่กับข้าวให้เบิ่ง เอาบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินค่ะ ตกแลงงามข้าวแลงมากับข้าวครัวข้าวง่ายเฮ็ดแนวอยู่แนวกินไว้ถ้ากินเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อากาศเด้อพี่น้องฝนตกลิ้นๆฝนตกเฉอะแฉะลิ้นๆก็หนาวอยู่ค่ะ ตกแลงมามิดซีรีค่ะมืดแหน่จักหน่อยค่ะ นี่ถ่ายอยู่ระเบียงให้เบิ่งเนาะค่ะ ฝรั่งเขาก็อยู่ไงไผไงมันคือว่าล่ะค่ะหนาวๆค่ะ ไปเบิ่งกันค่ะแลงนี้เฮาสิได้หยังกินแล้วจ้า หุงข้าวเจ้าไว้ค่ะ หุงข้าวเจ้าคือจากกันพอดีซื้อหมูสับมาเนาะค่ะก่อนสิเอาเข้าช่องฟิตอัดแข็งเนาะค่ะก็เลยแบ่งมาสิผัดสิใบโหระพานี่ค่ะคือสิหอมดีสนุก พริกกระเทียมมาตำไว้แล้ว วันนี้เมนูผัดหมูสับหมูสับผัดใบโหระพาค่ะ หมูสับ ผัดใบโหระพาเนาะค่ะ พริกกระเทียมเขาตำไปแล้วค่ะใส่เป็นพริกสดนะคะ ทะก็คือจะร้อนแล้วล่ะค่ะใส่น้ำมันลงไปจ้า นิดหน่อยเด้อค่ะปล่อยไปมันติดกระทะเพราะเพราะว่าหมูมันติดมันอยู่แล้วไหมค่ะ สิผัดแบบแห้งๆ กดแนวดูดกินก่อนพี่น้องมันสิจามในเฮียนในซานค่ะ เสียงดังให้จักหน่อยค่ะ หมูสับผัดใบโหระพา ใส่หมูสับลงไปค่ะ เพราะว่าหมูมันติด ติดมันอยู่แล้วเพราะว่าจะมาพี่น้องเอ้ย หมูติดมันอยู่แล้วนะคะต้องใส่น้ำมันหลายเพราะว่ามันใส่น้ำมันหลายมันเป็นเลี่ยนไปเลยเนาะค่ะ ผัดจนหมูสุกพุ่นละค่ะจะค่อยปรุงเครื่องแล้วค่ะ ผัดหมูได้ทีแล้วปรุงเครื่องเลยค่ะเอาผัดแบบแห้งๆเนาะค่ะพี่น้องคือสิแซ่บไหมคืออยากเลยค่ะ ปรุงเครื่องกับวิชูรสค่ะ สองช้อนชา <coughs> โอ้สำหรับผม ผงปรุงรสรสดีค่ะ น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ผัดแห้งๆคือสิแซ่บค่ะพี่น้อง ซอสฝาเขียวนิดหน่อย น้ำปลานิดหน่อยค่ะแต่พี่น้องบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อค่ะสูตรนี้มักใส่น้ำปลาค่ะ ผัดคั่วมันแห้งๆสุกๆน้ำแห้งๆเห็นบ่ค่ะคันเราบ่ใส่น้ำมัน หลายน้ำมันมันออกจากหมูนี่ค่ะ มันมันออกจากหมูเห็นบ่ค่ะนี่ ผัดจนแห้งๆเขาจะค่อยใส่ใบโหระพาค่ะพี่น้องคืออยากไปผัดแห้งๆค่ะ ลืมลืมอีกอย่างหนึ่งค่ะพี่น้องซีอิ๊วดำค่ะสิใส่จักหน่อยเนาะค่ะ ซีอิ๊วดำใส่นิดนึงนะคะเพื่อเพิ่มสีสันค่ะซีอิ๊วดำหวานค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะบ้านเฮานี่ของคนจีนเนาะค่ะ ซีอิ๊วดำหวานก็สิคั่วให้มันหอมๆใส่ซีอิ๊วดำหวานนี่ก็หอมอีกแบบนึงเด้อค่ะผัด คั่วแห้งๆ เพิ่มสีสันเนาะค่ะ เริ่มสิแห้งได้ที่เราก็จะค่อยใส่โหระพาค่ะ หอมหอมพี่น้องหอมทะลุจอบ่จ้า ตักร้านสวยกินคนละจานเลยค่ะ เห็นบ่ใส่ซีอิ๊วดำสีก็สิสวยนิดหน่อยนิดขึ้นมาเลยค่ะ หน้าตาดูดีขึ้นมาทันทีเลยค่ะใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปนิดหน่อยเนาะค่ะ เหลือแต่สิคั่วมันแห้งค่ะพี่น้อง ผัดไปก็เริ่มแห้งแล้วพี่น้องสีสันก็มาแล้วหอมหอมค่ะ เดี๋ยวแห้งอีกจักหน่อยเนาะค่ะ เอาแห้งอีกจักหน่อยจะไปสิใส่ใบโหระพาค่ะพี่น้องจังสิแซ่บๆค่ะ สูตรนี้เล็ดกินราดข้าวเจ้านี่ปาดแตงกวาคือกินกับนี่คักขนาดเลยค่ะ หมูสับผัดใบโหระพาแบบแห้งๆเนาะค่ะ รสชาติเท่าใดเดี๋ยวรอจะให้มันแห้งจักหน่อยจะค่อยใส่ใบโหระพาจ้ะ ได้ทีแล้วค่ะพี่น้อง <coughs> ได้ทีแล้วค่ะรสชาติก็ได้แล้ว ใบโหระพาที่เรา ล้างไว้แล้วใส่ลงไปเลยค่ะ พอดีอั่น ซื้อมากินกับก้อยหมูแหละค่ะพี่น้องมันเหลือก็เลยใส่เป็นผัด ผัดกับหมูสับใบโหระพาเลยค่ะ ย่างหอมเลยค่ะบัดนี้ ปิดเตาเลยค่ะ หอมทะลุจอปะค่ะท่านผู้ชม มาตักราดข้าวใส่คนละจานเลยนะจ๊ะทอดไข่ดาวคุณพี่น้องเอ้ยค่ะขนาด เมนูเขาเบิดหมอยแล้วค่ะ เตาเลยค่ะ น่ารับประทานมากเลยค่ะ แต่แซ่บบ่ค่ะพี่น้อง ผัดแห้งแซ่บค่ะ <coughs> เรียบร้อยค่ะ หมูสับผัดใบโหระพานะคะหอมๆค่ะ
สวัสดีจ้า
อ่าตักข้าว
ข้าวแลงจ้า ผัดกะเพรา
น้ำมากินอัน
อืม
หมูสับผัดใบโหระพา
หมูผัด
หมูสับผัดใบโหระพา
หมูสับผัดไปผัดโหระพาจ้า หอมโหระพาคักคัก
ตักใส่จานผู้เดียวเพิ่นพี่น้องเพิ่นเป็นสาวเพิ่นไปแต่งตัวติดขนต่อขนตาเลยค่ะ สมัยแต่ก่อนเป็นเด็กน้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นสาวแล้วค่ะ
แตงจ้า <coughs> เดี๋ยวไปเบิ่งตอนกินกันเลยจ้า
แซ่บปะ
อืม อืม
หมูสับผัดใบโหระพาค่ะ นางกับคุ้นใส่ข้าวเจ้าสิล่ะค่ะพี่น้องแซ่บค่ะ ผัดแห้งๆใส่ใบโหระพาเนาะ
อืม
กับแตงกวา
อืม อืม
อันเฟซนี่ก็เจ๊งเก่งค่ะดอกเวลาเปิดก็ได้แซ่บหอมใบโหระพา นี่ล่ะพี่น้องเมนูอั่นเฮ็ดกินอยู่ต่างแดนค่ะแซ่บๆแม่เฮ็ดให้กินยามใดก็แซ่บยามนั้นค่ะ กินจนใหญ่มาฮอดสิบสี่ปีแล้วพุ่นตึงขึ้นตึงขึ้นกินได้แต่สมัยแต่กี้น้อยๆแม่เฮ็ดหยังให้กินก็กิน โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้พี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวให้น้องไผ่ปิดคลิปเนาะค่ะ
จ้า
ฝากติดตาม
ขอบคุณ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งกดติดตามช่องน้องไผ่เด้อจ้า อ่ำ
น้องไผ่กับเมย์
น้องไผ่กับแม่เจเดนครอบครัวป๊าป๊ามาม้า อันเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งเฮ็ดเมนู
แซ
สูตรแซ่่บๆก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งกดติดตามเด้อจ้ามื้อนี้น้องไผ่ก็ขอไปกินต่อก่อนเด้อจ้า
บๆ
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
ฝากกดไลค์นำในเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบายค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
จ้า
แซ่บๆค่ะ เชิญอร่อยเลยค่ะ